วันนี้เรามาพูดคุยถึงเรื่องราวของเจ้ารถยนต์ Toyota Hilux Revo คันนี้กันครับ
ผมเองก็ห่างเหินกับเกียร์ธรรมดามานานนะครับ แต่พอมาขับเข้าจริงๆ เกียร์ธรรมดาเดี๋ยวนี้ก็ขับสบาย คลัตช์เบา เกียร์เข้าง่าย แล้วก็โอกาสที่จะเข้าเกียร์ผิดจังหวะ แทบจะไม่เกิดขึ้นแล้วสมัยนี้นะครับ
เป็นรถที่ขับได้สนุก เป็นรถที่ขับง่ายๆ คลัตช์เบา เกียร์เข้าง่าย แม่นยำดันเข้าต่อเกียร์เพราะเพราะเพราะช่วงล่างทำมาดี รถแบบนี้ผมว่าคนที่ใช้เดินทางบ่อยๆ คนที่ชอบสนุกสนานกับการขับรถด้วยตัวเอง เปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเอง น่าจะสนใจพอสมควร
ท่านผู้ชมครับ รถยนต์ที่ผมกำลังขับอยู่นี้เป็น Toyota Hilux Revo Double Cab C Edition หรือว่า Z Edition ตามการออกเสียงแบบไทย ๆ เรานะครับ เป็นรุ่น 2.4 Laser Package เป็นรถแบบขับเคลื่อน 2 ล้อ 4 ประตูนะครับ รถคันนี้เป็นเกียร์แมนนวลหรือว่าเกียร์ธรรมดา ผมเองก็ห่างเหินกับเกียร์ธรรมดามานานนะครับ แต่พอมาขับเข้าจริง ๆ เกียร์ธรรมดาเดี๋ยวนี้ก็ขับสบาย คลัตช์เบา เกียร์เข้าง่าย แล้วก็โอกาสที่จะเข้าเกียร์ผิดจังหวะ แทบจะไม่เกิดขึ้นแล้วสมัยนี้นะครับ รถคันนี้ใช้เครื่องยนต์ในรหัส 2GD FTV เป็นเครื่องยนต์ดีเซล 4 สูบแถวเรียง เพลาเล้าลิ้นคู่เหนือฝาสูบ มีจำนวนวาล์ว 4 วาล์วต่อสูบ ก็คือเครื่อง Double Overhead Camshaft 4 สูบ 16 วาล์ว พร้อมด้วยเทอร์โบแปรผันหรือว่า VN Turbo ทำงานโดยมีอินเตอร์คูลเลอร์เข้ามาช่วยด้วยนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ให้กำลังอยู่ที่ 150 แรงม้าเมื่อทำงาน 3,400 รอบต่อนาที และก็มีแรงบิด 343 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์ทำงานตั้งแต่ 1,400 จนถึง 2,800 รอบต่อนาที ช่วงล่างปรับมาดีครับ แน่นนิดๆ firm หน่อยๆ ไม่กระโดดมากไม่โยนตัวมากปรับมาได้ดีทีเดียว แล้วก็เป็นรถที่ปรับลดความสูงลงมาหน่อยจากรถมาตรฐานทั่วไป ก็ทำให้มีการโยนตัวเวลาเข้าโค้งเนี่ยน้อยลง มีแรงเหวี่ยงหนีศูนย์น้อยลง ถือว่าเป็นรถที่ออกแบบมาทำให้ขับได้สนุกสนานทีเดียวครับ รถแบบนี้คนที่ชอบขับรถน่าจะลองครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หลายคนหันไปหาเกียร์อัตโนมัติ หรือว่าเกียร์ออโต้แล้วเพื่อความสะดวกเกียร์ออโต้สมัยนี้ก็ฉลาดขึ้นเยอะทำงานสนองตอบได้ดี แต่ว่าคนที่ยังชอบขับรถจริงๆเนี่ยจำนวนไม่น้อยครับ ที่ยังสนุกสนานกับ การเปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเองในเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดา ผมเองอย่างที่บอกนานๆมาขับทีสนุกดีครับ
Toyota Hilux Revo Double Cab C Edition หรือว่า Z Edition คันนี้นะครับ ถือว่าเป็นรถในรุ่น Limited ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า Toyota เขาเข้ามาทำกันใหม่ มีการปรับแต่งนะครับ เรื่องของลวดลายเส้นสายให้ดูซิ่งนะฮะภาษาคนสมัยผมบอกให้ดูซิ่งมากขึ้น คือให้ดูหวือหวามากขึ้นนั่นเอง ลายเส้นแถบคาดมาอย่างนี้ แล้วก็ปรับแต่งความสูงให้ลดลงหน่อย โดยเฉพาะยิ่งตัวนี้เป็นตัวที่ใส่แพ็กเกจ Laser Package เข้าไป คือมีสเกิร์ตข้างสเกิร์ตหน้าใส่เข้าไป เพื่อป้องกันลมไปหมุนวนดันใต้ท้อง แล้วก็ทำให้ดูสวยงามมากขึ้น ราคาค่าตัวถ้าไม่มี Laser Package เนี่ยก็อยู่ที่ 756,000 บาท เพิ่ม Laser Package เข้าไป 21,145 บาท ก็เป็น 777,000 เศษๆตัวเลขกลมๆจำไม่ได้ เอาซะว่า 777,000 กับบวกนิดหน่อย ต่อรองดีๆถ้วนๆก็คงได้นะ เป็นรถที่ขับได้สนุก เป็นรถที่ขับง่ายๆ แม้ว่าจะเป็นเกียร์ manual คือเป็นเกียร์ธรรมดา คลัตช์เบา เกียร์เข้าง่าย แม่นยำดันเข้าต่อเกียร์เพราะเพราะเพราะช่วงล่างทำมาดี รถแบบนี้ผมว่าคนที่ใช้เดินทางบ่อยๆ ในสภาพการจราจรไม่ติดขัด คนที่ชอบสนุกสนานกับการขับรถด้วยตัวเอง เปลี่ยนเกียร์ด้วยตัวเอง น่าจะสนใจพอสมควร ตลาดตรงนี้ยังมีช่องว่างอยู่ ใครที่ชอบรถแบบนี้ลองขับดูครับ
ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้ มูลนิธิรามาธิบดี กับนายหนวดแดง สั่งซื้อผ้าขนหนูนายหนวดแดง ราคาผืนละ 499 บาททุกๆ 1 ผืน ร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดี 200 บาท การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิต ร่วมมอบโอกาสต่อชีวิตแด่ผู้ป่วยยากไร้ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจนายหนวดแดง เบอร์โทร 02 511 4020 และ 084 643 6888